ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปกันที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือว่ามอหาดใหญ่กันครับ ไปให้กำลังใจตำรวจ อี โอ ดี หรือว่าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุระเบิดในพื้นที่หมู่สองตำบลเกียร์อำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่เราเจ็บกันหนักจริงๆครับ นายต้องลงมาเยี่ยมมาให้กำลังใจโดยพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายใหญ่อีกหลายท่านเช่นพลตำรวจโททัชชัยปิตะนีลบุตรผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเดินทางเข้าเยี่ยมจ่าสิบตรีวรวิทย์ณรัตตะอายุ สามสิบห้า ปีผู้บังคับหมู่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะครับโดยไปเหยียบกับระเบิดที่คนร้ายวางไว้ขณะเข้าเคลียร์พื้นที่อย่างที่บอกหนักจริงๆครับขาขาดทั้งสองข้างและก็ถูกส่งต่อมารักษาที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือขวัญและกำลังใจทั้งจากครอบครัวและจากผู้บังคับบัญชานี่แหละครับที่สำคัญที่สุดเราต้องขออนุญาตเอาภาพตอนที่กำลังรักษาตัวอยู่บนเตียงมาออกนะครับเพื่อให้เห็นภาพจริงของจ่าสิบตรีวรวิทย์ว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงกันบ้างเพื่อให้เพื่อนร่วมงานญาติพี่น้องและคนที่รู้จักที่ห่วงใยได้เห็นและร่วมกันส่งกำลังใจไปให้นะครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ซึ่งเป็นนายใหญ่ที่สุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติลงมาเยี่ยมถึงเตียงมาจับมือมาให้กำลังใจมามอบของมอบเงินช่วยเหลือก็เหมือนเป็นตัวแทนนำกำลังใจของเพื่อนตำรวจทั้งประเทศมามอบให้กับจ่าสิบตรีวรวิทย์เพื่อนเจ็บเราก็เจ็บนายก็เจ็บครอบครัวก็เจ็บคนไทยทุกคนที่เห็นข่าวก็เจ็บแทนครับที่นายมาในวันนี้ก็เพื่อจะบอกกับครอบครัวของพี่วรวิทย์ว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้นพักรักษาตัวให้หายทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดูแลสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ให้อย่างเต็มที่และดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด เพราะนี่คือวีรบุรุษและผู้ที่เสียสละเพื่อชาติจริงๆทีมงานตัวพ่อขอร่วมส่งกำลังใจไปให้พี่วรวิทย์และก็ครอบครัวด้วยนะครับสู้ๆนะครับพี่หัวใจของพวกพี่มันสุดยอดเพราะว่าต้องเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงทุกครั้งที่ออกปฏิบัติหน้าที่ไม่มีสักครั้งที่ไม่เอาชีวิตเข้าไปแลกแต่ อี โอ ดี ทุกนายทำด้วยความเต็มใจเพื่ออะไรครับคำตอบง่ายๆแต่ว่ายิ่งใหญ่มาก ก็เพื่อพวกเรานี่แหละครับ